เอามานี่ปิ้งปลาเข็งครับพี่น้อง เดี๋ยวปลาเข็งมาสิปิ้งกินของง่ายนะ มามาครับวันนี้เรียบร้อยแล้ว ปิ้งปลา ต้มไก่ ปลาเด็กบวงครับ
อืม
มาได้เยอะ
มาครับมามา พอกินข้าวแซ่บ
อืม
อันนี้ใจยันไปเศร้า
ครับครับพี่น้องพอกินข้าวแซ่บครับ
เมาโลกกับปืนเลยเศร้าไม่ยัน
กินแล้วเดี๋ยวมันจะตัวกับเงินสองสามมากินนะ
อันนั้นนึง
โอ้คัก
เราบ่ได้เมาเราเป็นจั่งซั้นเองเราก็ลากไล่ซื่อ
บ่ บ่มีอาการดอก
เราก็ลากไล่ซื่อแม่ยัน
ทำทาน
น้องแมน
อันนี้ไปซื่อๆย่านผัว
เราจะ
แค่จั่งซั้นเอง
ว่า
อืม
ผัวว่า
อืมอืม
กูอีข้านพามึงไป
นี่ไปอีก
อ๋อ ไปงั้นไปกับหมากันติ
อืมครับ ปลาเข็งตัวใหญ่
เอาสิเออเออเอาละ อืม
เอาว่างใส่
เอาว่างเหรอ
ไฟใส่
ต้องดีผักหวาน
อืม
อืม
อืมผักหวานปลาเป็นของฉันสิ
ไปเก็บป้าเดียวนึงมันแห้งโพด พอเฮ็ดก็สิไปอีกต่ออีกอยู่
อืม
เริ่มออกไป
เนาะ
อิหยัง
เห็ด
อุ้ยมันออกแล้วแหงมาดัน
แห้ง
แหงโพด
ยามนี้ก็มีแต่ผักนั่นแหล้ว ผลสิพอได้ปรุงยอดจักหน่อยผัก
อืม ว่าผักติ๋วงามครับ
แล้วคือมันตะเลาะแท้นะคันใจเย็นเก็บเอามันก็
อืม อืม
นั่นอยู่ มันน้อยๆนะพอดีนะ
ปีแจ๊ะๆอยู่ดิ
อืม
เออ บ่แต่ยายหลักพากันไป ไอ้ที่โน่นพุ่นวัดจันทร์แสงสีพุ่น
คนหลายบ่นะเพราะว่าคนหลายบ่ บ่มีคนเด้น่ะมีข่อยกับบัดตาสังสองคนมาป้าเจ้าการ
อืมบ่กล้าไปมันอยู่ทางไหน
โอ้ยยามขามมึงสร้างวง
อืม
โอ้
กำลัง วัดจันทร์แสงสีกำลังด้านหมดไหม
โอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะบ่อนนั่นเออมองอันนั้นน่ะที่ว่า
อืม
อันเขาตรวจจับความเร็วนั่นน่ะ
อืมอืมอืม
หมอเรื่องเนาะ
บัดนี้มันบ่ได้ดอกติ
ได้หลายว่าบ่มื้อเช้าบ่เห็น
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยอันนี้เพราะมันคนใส่เท่าไหร่มันห่าง
แพ้บ่ทัน
มันโตก็บ่ใหญ่ใหญ่บ่ทัน มันใหญ่มันน้อยลง
อื่นเขาบ่ค่อยลง อื่นเขาบ่ค่อยลงครับ เอายักเบรกก่อน
อืม
<laughs>
อื่นเขายาก
เบรกนั่งนี่อื่นง่ายเลยสิ
นี่เดี๋ยวแซ่บบ่
อย่าใส่หัว
แซ่บ
ใครเติบครับบาน
อย่าใส่หัว
แต่เมื่อข่อยน่ะ
จนอ้วนขึ้นเอาเก่าเลย
อาหารปลาหลากหลายเด้อ
เอา
เอฟ ซี มาเด้อ เอฟ ซี
นะ
อืมไม่ได้ว่าข่อยอ้วนเนี่ยว่าข่อยจ่อยอยู่
มีหอดอาหารป่าอาหารบ้าน
อยู่ อยู่ อั่นเฮ็ดงานอยู่นี่ ถ้าอยู่ก็อยู่บ้านอยู่บ้านแหละเนาะ
โอ้ยข่อยวิน
น่ะ
โม่ยาสตรีว่าสิ
หวานก็สำบายหวาน
มื้อวานวันงานคนงานโอ้มื้อวานงานบ่หลายติ
มันมันได้โอจักมื้อบ่
อาทิตย์นี้หมอมีโอเด้อ เดี๋ยวหลับ
ลุงขอว่าได้โอ
ใส่เงินน้ำมัน
ไม่โอ้ย
มันก็พูด
มันให้อาทิตย์
มันกับเปล่าครับว้าวแน่
มันให้อาทิตย์ละห้าร้อยห้าร้อยครับก็ถือว่านั่นอยู่ดอก
มันอันนี้จะไปไปอันป่าน้ำเพิ่น
อิหยังก่อน
คือบ่ไปหาปลาบ่
มันขอเพิ่นเปล่าครับ
มื้อนี้
มันว่ากูเฝ้ามาวันนั้นให้ให้จอยด้วยเอาฮับมาบัดนะวะ
อ๋อ
แกไปแต่เมื่อคืน
มันนอนอยู่พุ่นเลย
อยู่ไสไปเอาไส
ครับมันหอมเพิ่น
หมดแล้ว
โอ้ยบูนไอ้ถอเราไปอั่นปุ่น ไป
เห็นนี่เพิ่นว่า
คือปีอังปีใหม่แล้วไปเสริมได้เลย
บ่ มันพอกระเทินครับกินให้หมดซะเถอะเนาะ
บัว
ปีนี้มันซ่า
มันบ่แม่นแนวจง
มันยากอยู่บ้านสะดวก
มันเป็นเดือนกว่าหรอมั้ง
เออ กินหมดหมดแล้วก็แล้วครับ
โอ้ก็จนเมาก็จนดิ้นเหรอ เจ้าว่าเมาหรอกเจ้าว่าเมายาเสพติดหรอก
หมู่เขมรอยู่หั่นเพิ่นก็
เจ๋งครับตัวใหญ่
บ่ได้ไปไสมาไสดอกกี่ต้น พากัน
มันออกเป็นบ้านบ่ได้ติหรือว่าจั่งใด
เจ้าก็สิเฮ็ดงานตัววันอาทิตย์อ่ะ
บ่บ่ไปเขาก็เฮ็ดงานเด้อ
วันอาทิตย์เพิ่นก็เฮ็ดฮอดเครื่องมือ
เขามีพาสปอร์ตหมดทุกคนเด้อ
อืมมาดูหวานมื้อนั้นก็ไปอัน
อืม
มันไปเฮ็ดไปเฮ็ดหยังวะไปแต่ปูไปหยังบ่ก่อนอ่ะ
อืม
หมดมื้อบ่ได้เฮ็ดงาน
เออ
นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดงานเบิดมื้อตั่ว
ต่อ ไปต่อไปนั่นแล้ววะ
อืมต่อไปไปหักกันไป
เขาไปเขาไปไส บ้านแหลม
อืมอืมใกล้นี่ก็ใกล้ผมเอาไปไกลมา
ทางใดวะ
เขาไปต่อพาสปอร์ตอยู่ไสวะ
เจ้าไส
มาอยู่
บ้านแหลมไปสระแก้ว
บ่แม่นอยู่ใน
บ่ว่าบ่ไปพูด
บ่แม่นอยู่ในเมืองเจ้
อยู่ในจันทน์นี่ล่ะไม่ไปของคนแล้วว่า
อยู่ในเมืองนี่เด้
ไม่ได้ไปของ
มันทั้งตาดเด้
บอกว่าไปไกลแล้วว่า
เอ้ย
พวกสวนใด
แบบเดียว
แซ่บครับพี่น้องเอามาคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ฉีดยาบ่
Subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ